สวัสดีวันเปิดเทอมน้องๆทุกคนนะครับ หลายๆโรงเรียนน่าจะเปิดเทอมกันแล้ว รวมถึงลูกชายพี่ด้วยในวันนี้ไปโรงเรียนเรียบร้อยครับนี่ฝั่งตรงข้ามไม่มีลูกพี่มาปลูกผักเล่นคนเดียวอีกแล้วแบบนี้ปลูกผักกับลูกชายเนี่ยแต่ว่าก่อนที่น้องรีบอร์นจะไปโรงเรียนนะครับเมื่อเช้าเขาได้ส่งข้อความเสียงมาให้พี่ว่า
พ่อต้องขโมยผักให้ได้สิบล้าน ไม่งั้นพ่อเป็นเกย์
ใช่ครับพี่ต้องขโมยผักให้ได้สิบล้านไม่งั้นพี่เป็นเกย์ วันนี้พี่ก็เลยไปจัดนี่มาครับนี่ มันคือเจ้าแลคคูนนะครับผมเป็นแลคคูนตัวเดียวกับที่อยู่ในกาชาสัตว์เลี้ยงอันนี้นะครับนี่แลคคูน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอามาทำภารกิจโจรกรรมพืชผลทางการเกษตรในวันนี้ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีที่จะเลือกขโมยผักในฟาร์มของใครก็ตามนะครับเพราะว่าเป็นวันที่เด็กไทยเปิดเทอมเราก็จะไม่พลาดไปขโมยของเด็กไทยนั่นเองขโมยเด็กฝรั่งแทนก็เดี๋ยวเราจะต้องไปทำการโจรกรรมในเซิร์ฟรวมนะครับผมเราเป็นโจรเราต้องอยู่ในเซิร์ฟรวมปะปนกับผู้คนวันนี้พี่ก็เลยแต่งตัวมาแบบให้แนบเนียนที่สุดนะคงไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเป็นโจร แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขออฟักไข่ก่อนนะครับนี่เลี้ยงไว้หลายวันแล้วใบแรกนะครับใบที่สองใบที่สามนี่ไปไวเลยสี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวแรกได้อะไรอ่ะ ตุ่นเหรอ แล้วก็กบ เม่น ถือว่าโอเคอยู่นะไข่ห้าใบได้ตุ่นสองได้กบหนึ่งได้เม่นสองนะครับตุ่นทำอะไรได้ก็ไม่รู้เก็บไว้ก่อน แล้วก็ก่อนเราจะไปเซิร์ฟรวมเนี่ยเราต้องเคลียร์พืชผลดีๆออกไปก่อนนะครับเราก็มีโอกาสที่จะโดนขโมยคืนได้เหมือนกัน อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเก็บมูลลิตให้หมดก่อนนี่เพื่อไม่ให้เราถูกขโมยมูลลิตจากสวนตัวเองนะครับปลอดภัยไว้ก่อนอ่ะแล้วเราก็เอามูลลิตทั้งหมดของเรานะครับมาแลกแต้มกันอีกเช่นเคยไปแลกทั้งตัวเลยนะได้สามสิบสองแต้มนะครับขาดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะได้นกฮูกแล้วกิจกรรมน่าจะยังไม่หมดก่อนนะเดี๋ยวคืนนี้จะทำให้เสร็จไปเลยนะครับผลไม้มูลลิตอีกสี่สิบแต้มเท่านั้นน่ะไม่รู้ว่านกฮูกที่มันช่วยอะไรได้เนี่ย และตอนนี้พี่ว่าพี่พร้อมแล้วว่ะพร้อมสำหรับการเป็นจอมโจรขโมยผักนี่เตรียมมาแล้วแลคคูนเดี๋ยวเราออกไปลุยที่เซิร์ฟวีกันเลยนะครับวันนี้ถ้าพี่ขโมยได้ไม่ถึงสิบล้านเนี่ยพี่เป็นเกย์ อ่าเรามากันแล้วครับเซิร์ฟรวมโอ้โหแต่เราสุ่มได้เซิร์ฟที่มันแบบไม่ค่อยรวยกันเท่าไหร่เลยอะดูนะครับแต่ละคนมีเงินยี่สิบล้านสิบเจ็ดล้านแบบนี้โอ้เซิร์ฟนี้ไม่มีเกษตรกรรวยๆเหรอวะ อ่าเดี๋ยวเราเก็บเจ้าลิงจ่อไปก่อนนะครับอ่าเราจะใช้เป็นนี่แลคคูนไว้ขโมยผัก <laughs> ซึ่งความสามารถของเจ้าแรคคูนนะครับอย่างที่รู้กันว่าทุกสิบสี่นาทีนะครับมันจะขโมยผลไม้จากฟาร์มคนอื่นนะครับผมแบบสุ่มด้วยนะสิบสี่นาทีมันก็ถือว่านานมากแต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวที่มีความสามารถแบบนี้นะครับแบบขโมยของเหมาะกับจอมโจรอย่างเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องพึ่งพาตัวเองนะครับในการเดินขโมยของจากฟาร์มคนอื่น แล้วก็หวังว่าจะมีคนปลูกอะไรแพงๆให้เรานะ อันนี้แพงปะวะ อันนี้ต้นอะไรอะลูกพีชเหรอ ลูกพีชไม่น่าจะแพงนะครับ สำรวจกันสำรวจกัน ระหว่างที่แรคคูนกำลัง cooldown อยู่นะ cooldown สิบสี่นาที พี่จะเล็งหาแต่ของแพงๆเท่านั้นน่ะ แล้วก็การขโมยหนึ่งครั้งมันเสีย Robux ด้วยนะครับ ว่าแต่อันนี้แพงไหมวะ เนี่ยแคคตัสทองเนี่ยขายได้เท่าไหร่อ่ะ แต่ไม่น่าแพงนะครับแคคตัสจำไม่ผิดแคคตัสราคาถูกมาก เราต้องเล็งเป็นพวกแบบแก้วมังกร หรือไม่ก็ โอ้นี่ไง ต้นไผ่สายฟ้าอะไรอย่างนี้นะ ตีราคาไปเลยครับไผ่สายฟ้านี่ประมาณ เจ็ดแสนนะครับผม สี่แสนถึง เจ็ดแสน ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็ <laughs> ไอหมอนี่มันยืนดูเหรอ <laughs> เออรู้สึกเป็นกังวลยังไงไม่รู้อ่ะนี่พี่ไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยนะครับ แต่งตัวปกติเลย เอ้ยโอ้โหมีพริกด้วยว่ะอ้าวพริกแพงนะพริกแพงมาก แต่เม็ดเล็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ แล้วดูเหมือนจะมีแคคตัสยักษ์อีกสามลูก อืม โอ้ ต้องตัดสินใจดีๆครับ Robux พี่มีไม่เยอะด้วยนะ เตรียมมาจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขโมยให้ได้คุ้มๆเลย โอ้ ตรงนี้มีต้นไผ่ขนาดใหญ่นะ แต่ว่าไม่โดนฟ้าผ่านะครับ โอ้ น่าเสียดายมาก ไม่งั้นโดนโดแล้ว ดูเหมือนว่าส่วนนี้เขาจะเก็บของดีๆเข้าไปหมดแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้พริก rainbow นี่หว่า เฮ้ย โอ้ยเจ้าของยืนดูเลย <laughs> พริก rainbow เนี่ย ถ้าเอาไปขายน่าจะได้หลายล้านนะครับ ตอนนี้เจ้าของเดินออกไปแล้ว แต่พริกเม็ดนี้มันเล็งยากมากเลย เราอาจจะต้องขโมยพริกเม็ดเล็กไปก่อน <laughs> อ่ะ เอาเม็ดเล็กก่อนนะครับฮึบโอเค แล้วก็เม็ดใหญ่ อ้าว เดี๋ยวนะ มันขโมยไม่ได้นี่หว่า เม็ดใหญ่เนี่ย อันนี้เขาน่าจะล็อกไว้หรือเปล่า ล็อกไว้แน่เลยอ่ะ มันมีไอ้นี่อยู่นะครับ ไอเทมที่สามารถล็อกผลผลิตไม่ให้โดนขโมยได้ โอ้จบเลย ได้พริกเม็ดเล็กมาเม็ดเดียว เม็ดนี้นะครับ สี่กิโล ขายได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เจ็ดพอ <laughs> สามสิบเจ็ด Robux แลกกับเงิน เจ็ดพันเหรอ ไม่คุ้มเลยว่ะ โอ้ แล้วมาดูส่วนนี้ครับ มีอะไรเนี่ยผมมีเห็ดทองนะ เหมือนจะรวยนะ ส่วนนี้เหมือนจะรวย นี่นะครับ เห็ดทอง เราโดได้เลยไหมสว่างสวายมากเลยอ่ะ สามสิบเจ็ด Robux เอ้ย ได้แล้ว ว้า โอ้โห มันไม่ใช่เห็ดทอง มันคือ มันคือเห็ดโดนฟ้าผ่านะครับ อันนี้ อันนี้ขายได้เท่าไหร่อ่ะ ดูราคาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจดไว้ก่อนนะครับ โอ้โหยี่สิบสองล้าน ยี่สิบสองล้านว่ะน้องเอ้ย อันนี้คือเกินภารกิจน้องรีบอร์ไปแล้วนะครับ น้องรีบอร์บอกว่าต้องขโมยให้ได้สิบล้านนะครับ ไม่งั้นพ่อเป็นเกย์ <laughs> แต่อันนี้อันเดียวเนี่ย ราคาสูงถึงยี่สิบสองล้านกันเลยทีเดียว นี่นะครับ นี่นี่นี่ยี่สิบสองล้าน เห็ดโดนฟ้าผ่า แล้วก็ส่วนนี้หลังจากโดนเราโดไปก็ออกจากเซิร์ฟไปเลย <laughs> โอ้ ตอนนี้สบายแล้วครับ เราได้ยี่สิบสองล้านมาแล้วจากการเสีย Robux ไปประมาณเจ็ดสิบ Robux นะ ขโมยครั้งแรกพลาดไปหน่อย ได้พลิกราคา เจ็ดพัน ทีนี้เราก็เดินหากันต่อนะครับ ดูเหมือนว่าหนึ่งร้อยล้านก็เป็นไปได้นะเนี่ย เดี๋ยวลองหาแบบหนึ่งร้อยล้านเลยนะ ให้รีบอลตกใจเล่นๆ ลูกจะได้เห็นว่าพ่อเนี่ยโจรมืออาชีพ อุ้ย อันนี้มันต้นอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย อันนี้ต้นอะไรเอ่ย โลตัส อ้าว โอ้ เจ้าของเขาออกเซิร์ฟไปแล้วนะครับ ต่อหน้าต่อตา สงสัยพี่น่าจะแต่งตัวแบบน่าสงสัยเกินไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนแล้วกัน อ่า มาเซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟนี้ โอ้โห เห็นอะไรนั่นไหม เห็นไหม เห็นทุเรียนนั่นไหม แล้วเราก็เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแล้วนะครับ ไม่น่าสงสัยอีกต่อไป ตอนนี้เรามี ยี่สิบสอง ล้านอยู่ในกระเป๋านะครับ นี่เห็ดช็อกอันนี้ ยี่สิบสอง ล้านเก็บไว้ก่อน แล้วเราก็เดินอ้อมมาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีทุเรียน <laughs> ทุเรียนขาวๆเลย อุ้ย เหมือนจะขโมยได้หรือเปล่า เฮ้ย เขาไม่ได้ล็อกนะครับ ยังไงอะ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ลูกนี้ก็ไม่ได้อะโอ้ ล็อกหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ล็อกจริงด้วย แล้วเมื่อกี้เราขโมยอะไรมา ตั้ง สามสิบเจ็ด Robux สองรอบ เฮ้ย เปลืองตังค์ว่ะ แล้วก็ตอนนี้เจ้าแรคคูนของเรานะครับ มันยังไม่โชว์ศักยภาพเลย แรคคูนทำงานหน่อยลูก พี่ซื้อเองมาแพง มีฝรั่งเดินมาคุยกับเรานะครับ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า billion หรือว่าจะแมลงปอก็ได้นะครับ เพื่อแลกกับแรคคูน ซึ่งไม่เอา <laughs> ไม่เอาน้อง พี่แมว อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ กาเกาเหรอ กาเกาช็อกวะเนี่ย โอ้ย เรียบร้อยมาแล้วครับ อีกหนึ่งผลงาน กาเกาติดชิวแล้วก็ติดช็อคด้วยนะ เฮ้ย แพงหรือเปล่า โอ้ ไหนขอเช็คก่อนเลยนะครับผมเก้าล้านหกโอเค กาเกาติดช็อคเก้าล้านหกนะครับ รวมกับของเดิมเราก็ได้ประมาณอ่าสามสิบล้านแล้วนะ อ่า ได้สามสิบล้านแล้วครับ เปลือง Robux นิดนึงแต่ว่าสนุกดี <laughs> ขโมยของฝรั่ง พี่ต้องการทุเรียนผลนี้น้อง how much how much how much เอ้ยเดี๋ยวนะ เราไม่ได้มาซื้อนี่หว่า เราจะมาขโมย เราเป็นโจรไม่ใช่หรอวะเรามาขอซื้อได้ไงเนี่ย โอ้ไม่ใช่ละลืมตัว วันนี้จะมาเป็นคนชั่วนะครับ ไปขอซื้อเขาเฉยเลย จริงๆ อันนี้ก็แพงนะครับ Moon Glow อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดติดสถานะเยอะๆนะ แพงอยู่ แล้วก็ โอ้โหพริกเม็ดเบิ่มเริ่มเลยว่ะคนเนี้ย แต่น่าจะล็อกหรือเปล่า ส่วนใหญ่ของใหญ่ๆเขาจะล็อกไว้นะครับ ขโมยได้ไหมอ่ะพริกใหญ่มากนะครับ อุ้ย โอ้โห เจ้าของมา <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ใหญ่ดีนะครับเนี่ย เราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าไม่ใช่เด็กไทย เพราะพี่ไม่อยากทำร้ายร่างกายและจิตใจของเด็กไทยนะครับ <laughs> ถ้าจะเอาให้คุ้มมันต้องขโมยนี่ครับ Candy Blossom ใช่ป่ะ เป็นพืชที่แพงอยู่แล้วนะครับ น่าจะแพงที่สุดในเกมตอนนี้แล้ว ลองดูนะ เอ้า ขโมยผิดได้อันเล็กเหรอ ติด Moonlit มาด้วยนะครับ พี่จะเอาอันใหญ่สีทองอันนี้ นี่จะเอาสีทองอันนี้ต่างหาก โอ้โห จอมโจรมือใหม่ ขโมยแบบหยิบผิดหยิบถูกอะ่ะ <laughs> มันหัวเราะเยาะเรา เราขโมยอันเล็กมา เดี๋ยวขอดูราคาผลที่ขโมยมาเมื่อกี้ก่อนนะครับ Candy Blossom ติด Moonlit ได้ ล้านสามโอ้ ไม่น่าเกลียดนะล้านสามแลกกับเอ่อสามสิบเจ็ด Robux โอเค โอเค โดยรวมแล้วเราก็ได้มาเกินสามสิบล้านแล้วนะครับ เอ้ยสวนมะเขือเทศของเบคอน โอ้ คือปลูกแต่มะเขือเทศเลยนะครับ โอ้ สวยงามอ่ะ พี่ก็เคยคิดอยู่ว่าจะปลูกอะไรที่มันแบบเป็นทั้งสวนแบบนี้ไปเลยเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ว่างนะ แล้ววันนี้เราก็ได้มาเห็นนะครับสวนมะเขือเทศของน้องเบคอน สวยงามมาก แต่น่าจะขายได้ทีละหลักหมื่นอะ <laughs> ทั้งสวน ส่วนตรงนี้นะครับ โอ้โห Moonlit เพียบเลย ว้าว ผลไม้ moonlit นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นพวกผลไม้ยืนต้นมะม่วงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มีโกโก้ตั้งสามต้นแน่แต่เท่าที่ดูนี่ไม่มีอะไรน่าโด้เลยนะ อันนี้ใช่เห็ดติดฟ้าผ่าปะเนี่ย ใช่แน่เลยอ่ะ เฮ้ย จัดมา ฟ้าผ่าปะ เอ่อ อ่าใช่ครับ frozen mushroom ติดช็อคด้วย เจ้าของ <laughs> เจ้าของวิ่งตามมาหัวเราะอีกแล้ว ราคา โอ้โหน้อง ไหนน้องบอกไม่แพงไงยี่สิบเจ็ดล้านเลยนะเว้ย แล้วมันยังมีอีกต้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ที่เขาไม่ยอมเก็บ อ้าว โดนพี่ดิ เอาล่ะ เล็งต้นนี้เลยครับ ล็อกทันหรือเปล่า คือเขาพยายามที่จะพิมพ์บอกเราว่ามันมูลค่ามันไม่คุ้มหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่จอมโจรอย่างเราไม่สนอยู่แล้วครับ นี่อันที่สอง โอ้โห อันนี้ใหญ่กว่าเดิม คือมีติด frozen ด้วยนะ แล้วเจ้าของก็เดินตามเราตลอดเวลาเลย <laughs> ติดตามผลเหรอ โอเค เมื่อกี้ยี่สิบสองล้าน อันนี้น่าจะแพงกว่านะครับ อ่ะสามสิบเอ็ดล้าน แค่ขโมยเห็ดอย่างเดียวเราก็น่าจะได้เกินร้อยล้านนะครับ คือถ้าเราอยากได้ครบร้อยล้านเนี่ยเราขโมยเห็ดของฟาร์มคนเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนี้ก็ครบแล้วนะ แต่สงสารเขานะครับเขาเขาโดนเราโดต่อหน้าต่อตาสองรอบแล้วอะ โอ้โห มีเห็ดโดนฟ้าผ่าอยู่ต้นหนึ่งนะครับ <laughs> มีต้นเดียวด้วย เป็นต้นเดียวในฟาร์มของเขา เขาอยู่ไหมนะ เขาอยู่หรือเปล่า <laughs> ต้นเดียวในฟาร์มเลยนะครับ คือถ้าเราโดต้นนี้คือทำร้ายจิตใจเขามากเลยนะ และดูเหมือนเจ้าของเขาจะเหม่ออยู่ด้วยนะครับ น่าจะ เอ เอฟ เค อย่างนี้ลองสอนบทเรียนให้เขาสักนิดนึงว่าอย่าเหม่อ <laughs> มาแล้วครับ โอ้โหต้นใหญ่นี่หว่า สวัสดีครับ เร เรอยู่หรือเปล่า เรเราเราเอาไปแล้วนะเร เราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อ่ะเรแต่เดี๋ยวเราเช็คให้นะ อ่ะจากฟาร์มน้องเลนะครับ เล next door ขายได้ ยี่สิบสอง ล้าน อ่า โอเค ก็ราคามาตรฐานนะครับ เห็ดโดนฟ้าผ่า สงสัยต้องเน้นปลูกเห็ดแล้วว่ะ ส่วนเราเห็ดฟ้าผ่านี้ราคาแรงจริงนะครับ และไหนๆก็มาแล้ว ทุเรียน rainbow อันนี้นี่ เอาสักหน่อยไหม ติด rainbow เลยนะเว้ย โอ้ แต่ดูเหมือนเขาจะล็อกไว้นะครับ ไม่สามารถกดขโมยได้ ดีมาก รอบคอบมาก กลับมาดูที่น้องเลนะครับ ตอนนี้กำลังยืนเหม่อเลยน้องเลเฮ้ยหรืออาจจะเป็นแบบว่าผลไม้อันเดียวในฟาร์มเขาก็ได้นะพี่ว่า พี่ว่าพี่คืนให้ดีกว่าวะสงสารนะครับ อยู่ไหมเนี่ยฮัลโหลน้อง เอาคืนไปเถอะ นี่อาจจะเป็นเห็ดต้นเดียวที่เขาเฝ้ารอก็ได้ โอ้ไม่น่าเลยว่ะพี่ทำอะไรลงไปวะเนี่ยเขาไม่อยู่อ่ะเราจะคืนยังไงล่ะ โอเค ถ้าไม่อยู่ก็โทษทีนะเล ถ้าเกิดนายมาดูคลิปนี้ นายคงไม่เข้าใจภาษาไทยหรอก แต่ว่าอายขอโทษเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวพี่พักการเป็นขโมยไว้แค่นี้ก่อนละกัน และนี่ก็คือปลูกผักกับลูกชายใน อี พี ที่แปดนะครับ เป็นโจรออกขโมยผลไม้ชาวบ้าน แล้วก็มีข่าวว่า map นี้กำลังจะอัปเดตในอีกไม่นานนะครับ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวพี่จะต้องรีบไปเตรียมตัวเคลียร์ภารกิจ Moonlit ให้เสร็จสิ้นนะครับ ขาดอีกแค่ไม่กี่คะแนนเราจะได้นกฮูกแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวลูกชายพี่กลับมาเดี๋ยวเอาแรคคูนไปอวดสักหน่อยนะ เปิดเทอมแล้วน้องๆก็อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ จัดตารางสอนอะไรเงี้ย สู้ๆครับผมกับการเรียน บ๊ายบายครับ ว่าแต่สวนพี่นี่โดนโดอะไรไปบ้างไหมเนี่ย ยังอยู่ครบใช่ไหม โอ้เจ้าแรคคูนไม่ช่วยเลยนะนายเนี่ย